เมื่อรถบัสจอดกรุณาขึ้นรถตรงประตูกลางรถบัส นำ IC card แตะที่เครื่องอ่าน IC card ตอนขึ้นรถ สามารถตรวจสอบเงินคงเหลือใน IC card ได้ โปรดระมัดระวังเมื่อใช้บัตรเครดิต ในกรณีที่มีที่นั่งว่างกรุณานั่งลงบนที่ว่างนั้น ในกรณีที่เงินคงเหลือใน IC card ไม่พอสามารถเติมเงินผ่านเครื่องอ่าน IC card ที่อยู่ด้านหน้ารถได้เมื่อรถจอด แจ้งจำนวนเงินที่จะเติมให้เจ้าหน้าที่รถบัสทราบ ถ้าถึงจุดหมายให้แตะ IC card ที่เครื่องอ่าน IC card ที่อยู่ด้านหน้ารถ ในกรณีค่าโดยสารเด็กเล็กหรือหลายท่านก่อนที่จะแตะ IC card กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่รถบัสให้ทราบก่อน โปรดระมัดระวังเมื่อใช้บัตรเครดิต ถ้าชำระค่าโดยสารแล้ว ให้ลงจากรถตรงประตูด้านหน้ารถบัส ไม่สามารถลงจากรถตรงประตูกลางรถบัสได้